น่ารักเวอร์ค่ะ น้องเลอาวัยแค่3เดือน แต่หน้าฟ้าประทานแถมคุยเก่งมาก หน้าตาดีทั้งบ้านจริงๆค่ะสำหรับครอบครัวของไอซ์ อภิษฎา ที่ล่าสุดตอนนี้เธอเป็นคุณแม่ลูกอ่อนแล้ว หลังคลอดลูกสาวคนแรกกับสามีชาวต่างชาติ ตั้งชื่อว่าน้องเลอา เราจะเห็นความน่ารักและพัฒนาการของน้องเลอาอยู่เรื่อยๆผ่านอินสตาแกรมของแม่ไอซ์ค่ะ ล่าสุดเธอได้เผยคลิปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวที่หยอกล้อพูดคุยกับน้องเลอา พร้อมแคปชั่นระบุว่าพูดได้ละก็ไม่ต้องสืบ ในคลิปจะเห็นว่าน้องเลอาคุยเก่งมาก ส่งเสียงเจื้อยแจ้วหัวเราะชอบใจ จนพี่ๆแฟนคลับทั้งในและนอกวงการชื่นชมจำนวนมากค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ